เรื่องเล่าชวนฟัง พลาดรักซาตาน นิยายสั้น จบในสองตอน อี พี นี้เสนอเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ แต่งโดยช่อง เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ ย้อนไปเมื่อสิบปีก่อน นับดาวบุษรา ลูกสาวคนเก่ง ของครอบครัวอุสนัน เธออายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น สาวสวยที่กำลังสดใส เหมือนอย่างดอกไม้แรกแย้ม มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เธอจะมีความรัก และมีคู่ครองที่สมกัน และชายผู้นั้นก็คือ ชนทีกองเกียรติยศ ชนทีเป็นทายาทของเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ ตระกูลดัง แต่ความรัก มันกลับไม่สวยหรูเท่าไรนัก เหมือนอย่างที่ทั้งสอง คิดเอาไว้ เพราะมันเป็นความรักที่ผิดเวลา และเป็นความรักที่ไม่เหมาะสม และผลที่ตามมาก็คือ ญาติของทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมรับ แต่ทว่า ลูกน้อยที่เกิดมาจากความรัก และผิดเวลาในค่ำคืนนั้นของทั้งสอง ข่าวดีเรื่องลูก จึงไม่ใช่เวลาที่น่ายินดีนักในตอนนี้ เพราะชนละที ชายหนุ่มต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอก เพื่อกลับมาสานต่อธุรกิจของครอบครัว เพราะเขาคือความหวังของครอบครัวนี้ นับดาว หญิงสาววัยยี่สิบสอง แบกความทุกข์นั้น ไว้แต่เพียงผู้เดียว และทุกอย่างมันช่างเลวร้ายเหลือเกิน ถ้าเกิดความเข้มแข็งคือสิ่งเดียวที่เธอต้องมีในตอนนี้ นับดาว เธอแบกความทุกข์นั้นไว้ทั้งน้ำตา ชีวิตที่สวยงามมันได้จบลงแล้ว แล้วชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น นับดาวต้องออกจากบ้านพร้อมลูกในท้อง เธอไม่ยอมบอกใคร เพราะเธอไม่อยากให้ใครรับรู้ แม้กระทั่งชลที เธอไม่มีที่ไป นับดาวไม่มีแม้กระทั่งเงินติดตัว แต่สิ่งเดียวที่เธอมีอยู่ ก็คือลูกในท้องของเธอ อย่าทิ้งดาวไป ได้โปรด เสียงคร่ำครวญ เหมือนจะขาดใจ เด็กสาวร่างเล็ก เธอร้องคร่ำครวญ เหมือนจะขาดใจให้ได้ ใบหน้าฉ่ำน้ำตา แหงนหน้าเงย ทอดสายตาที่แสนจะปวดร้าว มองเครื่องบินลำใหญ่ ที่กำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จนกระทั่ง เครื่องบินลำใหญ่ ได้หายลับไปจากสายตา แต่ทว่า ในเครื่องบินลำนั้น มีคนที่เธอรักที่สุด รักสุดหัวใจ จนยอมมอบสิ่งที่ล้ำค่าของตัวเองให้กับเขา ความสาว คือสิ่งที่ล้ำค่า ที่บุพการีพยายามสั่งสอนให้รักษาและจดจำไว้ ถึงแม้ว่า สิ่งที่เธอทำลงไปนั้น มันจะผิด แต่มันไม่อาจห้าม ไฟความปรารถนาอันแรงกล้าได้ เพราะฉะนั้น มันก็คือความลุ่มหลง และมันก็เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง และในวันนี้ ผลของความลุ่มหลงนั้น และการกระทำ ก็อยู่ในร่างกายของเธอแล้ว เธอมีหัวใจอีกดวง แต่เขาคนนั้น คนที่เธอรัก และยอมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา เขากลับไม่อยู่ และร่วมรับผิดชอบ ผลงานที่กระทำร่วมกับเธอ และเธอเองก็ทิฐิเกินที่จะรั้งเขาเอาไว้ เพราะเมื่อเขาไปมีอนาคต ไปเรียนต่อ เพื่อกลับมาสานธุรกิจของครอบครัว นับดาว เด็กสาววัยเพียง ยี่สิบสอง ใครจะรู้ว่า เธอกำลังอุ้มท้อง และเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง เมื่อเด็กสาวกำลังอุ้มท้องโดยลูกไม่มีพ่อ น้ำตาเธอไหลออกเป็นทางยาวโดยไม่รู้ตัว เธอได้แต่กอดตัวเองเอาไว้ เธอกอดตัวเองเอาไว้แน่น และพยายามเข้มแข็ง และไม่ให้ร้องไห้ แต่เธอก็ยังมีเสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา หญิงสาว แหงนหน้ามองท้องฟ้ากว้าง น้ำตาเธอยังคงไหลออกมา ถึงแม้ว่า เธอจะหันไปเห็นพ่อกับแม่ของชนที แต่เธอก็ไม่ปริปากบอกว่าเธอกำลังอุ้มท้อง หลานของพวกเขาอยู่ เพราะเธอรู้ดีว่า ใครจะมายินดีปรีดากับเรื่องแบบนี้ ในเวลาที่ไม่เหมาะสม เพราะถ้าหากมีผู้หญิงมายืนบอกว่า เธอกำลังท้องกับลูกชายของท่านทั้งสอง ในขณะที่ลูกชายของท่านกำลังจะมีอนาคตที่สดใส เพื่อไปศึกษาต่อ และกลับมาสร้างธุรกิจให้กับครอบครัว นับดาว ได้แต่กลืนน้ำตาตัวเอง มือปาดน้ำตา เธอแกล้งฝืน ส่งยิ้ม ให้กับพ่อของลูกเพื่อให้ไปมีอนาคตที่ดี เธอจึงเลือกที่จะปิดบังความลับนี้เอาไว้ ทั้งๆที่ตัวเธอเองนั้น แทบจะขาดใจ และไม่มีแรงแม้กระทั่งจะหายใจ เพราะถ้าหากพ่อและแม่ของเธอรู้เรื่องนี้ เธอไม่อยากจะคิดเลยว่าโทษจะหนักหนาแค่ไหน เมื่อเธอทำให้ท่านทั้งสอง ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ท้องโตแบบไม่มีพ่อ นับดาว เดินคอตก เธอก้าวเท้าแทบไม่ออก เธอยืนที่ตรงนั้น เพื่อใช้เวลาทำใจเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงผ่านไป เธอก็ยังทำใจไม่ได้ จนสามชั่วโมงกว่าเธอจะทำใจได้ และข้างกายของเธอว่างเปล่า เธอไม่มีใครปลอบใจ ไม่มีใครเป็นที่ปรึกษา ไม่มีใครพึ่งพาได้เลยสักคน เธอเหมือนคนตัวคนเดียว เพราะพ่อของเธอนั้นได้มีภรรยาใหม่ หลังจากที่แม่ของเธอเสียชีวิตไม่ถึงปี เธอเหมือนคนตัวคนเดียวในครอบครัวใหม่ของบิดา เหมือนกับเด็กกำพร้าที่ไม่มีทั้งพ่อ ไม่มีทั้งแม่ในเวลาเดียวกัน นับดาว ไม่ค่อยจะมีความสุขนัก กับชีวิตวัยสาว ถึงแม้จะเป็นชีวิตวัยสาวแรกแย้ม จนเธอได้มารู้จักกับชลธี ผู้ชายที่เป็นพ่อของลูกในท้อง ชลธี หนุ่มไฟแรง เป็นหนุ่มหล่อ และเป็นหนุ่มฮอต ที่สาวๆ ในมหาวิทยาลัยต่างพากันกรี๊ดกราดและหมายตา แต่ทว่าพรหมลิขิตก็นำเธอให้มารู้จักกับเขา ผู้ชายที่แสนดีในสายตาของเธอ และเธอก็ได้รู้จักและรัก และได้เรียนรู้ร่างกายซึ่งกันและกัน นับดาวรู้ว่ามันผิด แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามใจได้ เพราะเธอรักเขา และเขาก็รักเธอ จนผลของการไม่หักห้ามใจในวันนั้น ทำให้เธอเจอปัญหาใหญ่ในชีวิตวันนี้ และทั้งหมด มันก็คือเรื่องราวของเธอเมื่อสิบปีก่อน และในขณะนี้ นับดาว อายุเข้า สามสิบสอง ปีเต็ม และเธอก็มีลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน ถึงแม้มันจะยากลำบากแสนสาหัส แต่เธอก็รักษาอีกชีวิตหนึ่ง จนรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เธอยอมเดินออกมาจากบ้าน แบบไร้ซึ่งจุดหมาย ไม่มีแม้กระทั่งเงิน ไม่มีที่ไป ไม่มีเงินติดตัว แต่เธอกลับให้กำลังใจตัวเอง และคิดว่ามันเป็นกรรมที่เธอได้กระทำลงไป ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เธอยินดีรับมัน แต่ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เข้ามาในชีวิตของเธอบ้าง ในวันที่เธอไม่เหลือใคร เธอกลับมีคนที่รักเธอ และเป็นห่วงเธอ แม่แป้น เป็นคนดูแลคุณแม่ของเธอตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่แป้นดูแลความเรียบร้อยในบ้าน แม่แป้นไม่ทอดทิ้งนับดาว คุณหนูของเธอ ไว้คนเดียว แม่แป้น ยอมเดินออกมาพร้อมกับนับดาวด้วย และแม่แป้นก็คือคนที่นับดาว รักที่สุด กับอีกชีวิตหนึ่ง ก็คือของขวัญ ลูกชายตัวน้อย ที่เธอรักมากที่สุดในชีวิตของเธอ ยายครับ ขวัญมาแล้วครับ เด็กชายวัยหกขวบ กำลังวิ่งเล่นซนตามวัย ซนหรือเปล่าครับ คนดี กวนคุณยายไหมครับ ปลายจมูกสวย จุบลงที่แก้มเด็กชาย มือเรียว ลูบหัวลูกชายเบาๆ กลับมาแล้วเหรอคะ คุณหนู เสียงนมแป้นพูดมาแต่ไกล ในมือถือถาดขนมหวาน ที่นับดาวชอบทาน นับดาวยิ้มกว้าง แม่แป้น หรือนมแป้น เป็นคนที่เธอรัก และคอยดูแลเธอ แม่แป้น วันนี้มีอะไรทานบ้างคะ นับดาว เธอมีหน้าที่หาเงิน และดูแลลูก ดูแลแม่แป้น หลังจากที่เธอคลอดลูก เธอก็สู้ฟันฝ่า เรียนต่อจนจบปริญญา เธอทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย และในเวลาเดียวกัน เธอก็เลี้ยงลูกไปด้วย เธอร่วมฝ่าฟันกับแม่แป้น ถึงแม้จะลำบากแสนสาหัส นับดาวไม่เคยปริปากบ่นแม้แต่น้อย เธอกำลัง ต้องการเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เพราะเธอมีกำลัง และกำลังใจจากแม่แป้นและลูกน้อย คุณยายแป้น ทำขนมครกอร่อยอร่อยครับ เสียงของขวัญ ประจบคุณยายแป้น ในขณะที่ทั้งสามกำลังทานอาหาร ทั้งสอง ยิ้มให้กับหลานชายตัวน้อย เพื่อเป็นรางวัล นับดาว หญิงสาวทำงานอย่างหนักจนไม่มีวันหยุด เธอนอนหลับหลังเที่ยงคืนทุกวัน เพราะเธอต้องหาเงิน และต้องสำรองเงินไว้ให้ลูกชายเรียนหนังสือ เพราะใกล้เวลาที่จะเข้าโรงเรียนแล้ว คุณแม่ครับ คุณแม่นอนดึกอีกแล้ว ขวัญอยากนอนกอดคุณแม่ครับ เสียงอ้อนจากลูกชายตัวน้อย ที่วัยกำลังน่ารัก ใบหน้าใสๆเริ่มเศร้า เมื่อเห็นแม่ต้องทำงานต่อจนดึกดื่น ของขวัญครับ เราคุยกันเรื่องนี้แล้ว หนูเข้าใจนะครับ แม่ต้องส่งงานให้ทัน หนูไม่งอแงนะครับ คนดี หญิงสาวกอดลูกชายตัวน้อย พร้อมจุ๊บลงไปที่แก้มใสๆ เธอรู้ดีว่า ลูกต้องการเวลาจากเธอ และเธอก็อยากให้เวลากับลูกเช่นกัน แต่ถ้าหากไม่ทำงานและไม่มีเงิน ความทุกข์จะมาเยือนเอาแน่ๆ เพราะทุกอย่างล้วนต้องใช้เงิน เพราะอนาคตของลูกสำคัญกว่าสิ่งใด ของขวัญครับ สักวันแม่จ๋าจะนอนกอดหนูทุกวันนะครับ ไม่นานนะครับ คนดี โถ พ่อคุณ มือเหี่ยวๆของแม่แป้น ก็มาอุ้มตัวเด็กน้อยขึ้นไปนอน แม่แป้นสงสารทั้งสองแม่ลูกจับใจ เธออยากจะเล่าเรื่องพ่อให้ของขวัญฟัง แต่ถูกนับดาวห้ามเอาไว้ เพราะนับดาวไม่อยากเกี่ยวข้องและยุ่งกับพ่อของลูกอีก ไม่ใช่เพราะความแค้นหรือความโกรธ แต่เป็นเพราะเธอกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อว่าของขวัญคือลูกของเขา เพราะอีกอย่าง เธอก็ไม่เหมือนเดิม เธอไม่ใช่ลูกคุณหนูเหมือนเดิม เธอก็แค่พนักงานบัญชี ที่ทำงานหาเงินอย่างหนัก และก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงใจแตก และมีลูกติดโดยไม่มีพ่อ แล้วชนทีจะสนใจอะไร และเวลานี้เขาคงอยู่ท่ามกลางสาวๆ ที่สมฐานะกับเขา เขาคงมีอนาคตที่ดี ตามที่พ่อแม่ของเขาปูทางให้ แม่ครับ แม่กลับมาแล้ว บ่ายสามของวันถัดมา นับดาว กลับมาพร้อมถุงของเล่น และถุงขนมในมือ แม่ครับ แม่กลับมาแล้ว มาหอมหน่อยสิ คนเก่ง ดื้อไหมครับวันนี้ ไม่ดื้อครับ แม่ครับ ป๊าป๊าอยู่ไหนครับ เสียงอ้อนถามหาผู้เป็นพ่อ เพราะเวลาไปโรงเรียน ของขวัญไม่มีพ่อเหมือนคนอื่น รอให้หนูโตก่อนนะ แม่จะพาหนูไปหาป๊าป๊า มือเรียว ลูบไปที่หัวลูกชายอย่างเอ็นดู แล้วอีกนานไหมครับ ของขวัญจะโต ตัวแสบแสนซน ยังไม่วายถามต่อ ตามภาษาวัยเด็ก เพราะเด็กน้อย อยากเจอผู้เป็นพ่อเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ มาครับ กินขนมกันดีกว่านะ หนูจะได้โตๆ มือเรียว จูงมือเล็กๆของเด็กชายเข้าบ้าน เพื่อไปทานขนมในถุงที่ซื้อมา ป๊าป๊า ต้องหล่อแน่ๆเลยใช่ไหมครับคุณแม่ เด็กชายยังคงถามต่อ แต่น้ำเสียงยังคงอ่อย เพราะถามทีไรก็ผิดหวังทุกที เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตาม พลาดรักซาตาน ใน อี พี สอง เสนอเป็นตอนอวสานนะคะ สำหรับ อี พี นี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ